มาอีกหนึ่งเทปแล้วฮะ วันนี้มีเกมอะไรของคุณโกะ
ดาวินชีหันษา
ดาวินชีหันษาเป็นยังไง ก่อนที่จะไปดูกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
เกมแรกเริ่มเลยนะครับ อยู่ในหมวดสัตว์นะนี่1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดเวลาครับหมดเวลาครับอุ้ยถือว่าเหมือนนะถือว่าเหมือนนะ
ไอ้คำนี่แหละไอ้คำนี่แหละ
ไอ้คำนี้แม่งสะเทือนใจยังไงไม่รู้อ่ะ
คนต่อไปนะครับคุณตอมคุณมีเวลาดูภาพมี3 วินะครับ 1 2 3โอ้โหถือว่ายัง เป็นพันเดียวกันอยู่นะครับ
ไม่ต้องถือได้ไหม
2 3
ไอ้เหี้ยหกตายไว้กันเลย
8ครับหมดแล้วครับ นะครับ
ไอ้เหี้ยอะไรมีลวดอยู่ตรงหาง ฮะ
นะครับถือว่ายังใกล้เคียงอยู่นะ
ตัวอะไรมีลวดอยู่ตรงหาง
โอ้โหเอาเว้ยรู้แล้ว
2 3ครับหมดแล้วครับ 2 5 6 7 8นะครับ ยังเป็นพันกันอยู่
ไม่รู้
แมวครับ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
นะครับเราขอดูคำตอบของแต่ละคนหน่อยนะครับ
ดีครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
ไอ้ต้น
เดี๋ยวกูเนี่ยยังพอได้ มึงจะหลามไงเหมือนปลาปริญญาเลยไอ้เหี้ย
ไหนดูดิฉลามตอบฉลามตอบดูฉลามผมเป็นฉลามป่ะ
ไอ้นู่นมันเป็นปลาช่อนเนี่ยไอ้นั่นปลานิลเหี้ยอะไรเนี่ยกูมึงดูดิมันปลาฉลามป่ะ
ปลาฉลามอันนี้รู้เลย
มึงดูกูเป็นปลาฉลาม
รู้เลย
อ่ะแล้วมึงดูของมัน
ไอ้เหี้ยเป็นปลาตะเพียนปลาอะไรเลย
เฮ้ยมาทางเดียวกันอยู่นี่
ฮะนี่มันปลาเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
มันเก็บไม่เสร็จเวลาเร็ว
ยังถือว่าเป็นปลาอยู่นะ
ปลาหมอโอ้ยอยากให้ตอมขึ้นต้นเลยนะอย่างเงี้ยตายตายหมู
ได้เริ่มนะครับ1 2 3 10
จุดุ้ง
นี่ดูนี่และนี่คือคนแรกนะครับ
เอาละเอาละ
คนแรกถือว่า
ถือว่า
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ศิลปะเกียรติ
แต่ต่อก่อนนะคนแรกยังใกล้เคียงอ่ะคิดดูดิ
กูเบื่อคำว่าใกล้เคียงจริงๆเลยไอ้เหี้ย
คุณแทนครับดูนะครับคุณไอซ์เขาวาดรูปอะไรนะครับ1 2 3โอเคนะครับ 10พอครับ
เฮ้ยมีเสียงหัวเราะกันเลยเหรอ ใกล้เคียงไหม
ถือว่ายังใกล้เคียงครับ
ก็เลยกินน้ำบ้างแห้งขนาดนี้
ครับผม เขียนคำตอบรอได้เลยครับ
โอ้แห้งจัด
มันรู้ด้วยเนี่ย
สอง หมดแล้วครับหมดแล้วครับยิงอย่าโกงนะครับ
เป็นไงบ้างใกล้เคียงไหม
เริ่มตัวเล็กลงเรื่อยๆ
โอเค
หมดแล้วครับ ถือว่าเหมือนมาก เหมือนสุดๆนะครับ ถูกต้องครับ
โอ้ยอันนี้น่าจะเป็น
มึงตอบมาเลย
แก
กูยังไม่ใส่ขนเลยนะ
ขอดูรูปหน่อยขอดูรูปหน่อย
อันนี้ขาแล้วนี้เขา
นี่มึงมองไงเป็นแกะ มองไงเป็นแมวเนี่ย ไดโนเสาร์อ๋อนี่มองไง
กูอยากรู้ตัวแรกนะตอนเนี้ย
อูฐครับ
ไอ้ยี่ทำไมกูสองโลกวะ
ไอ้เหี้ยมึงก็ให้มันตัดหน่อยดิ อ่ะถูกต้องครับ
โอ้ยเอาสิ
ว่ากูตัวเปลี่ยนเกมกูว่าหายตัวแรกเลย
10 3นี่ ถือว่าง่ายเลยนะวันนี้วาดเหมือนเลย
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ถือว่าเหมือน
โอ้ย
หนึ่ง วาดตัวด้วยคนหนึ่งเขามาแต่หน้านี่มีตัวด้วยสองสาม
ตัวแล้ว
โอ้
แขนขา
เดินครับดูได้เลยครับ
มันมีตรงไหน
หมีควายหมีควายหมูหมูหมูเอ้า ทุกคนคุณคิดว่าคำตอบคือตัวอะไร
หมู
หมูไอ้เหี้ยมันวาดมาไงก็หมูแล้วมึงดูจมูกดิไอ้เหี้ย
กูดูรู้กูดูรู้กูดูรู้
ดูแรกวาดอะไร
ลิง
ถูกต้องครับคำตอบคือลิงครับ
ลิงบ้าน
มึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้หูเลย
สัตว์
สัตว์ในรอบนี้คือตัวนี้นะครับอ่ะคุณบันเทิงดูครับ1 2 3โอเคครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยมีเสียงคำแห้งมาไอ้สัส
10ครับหมดแล้ว
ประเด็นเนี่ยไอ้เหี้ยเดินก่อนด้วย
ถือว่าสุดยอดนะครับถูกต้องครับคุณดูให้ตามสบายใจนะ
ไอ้สัส รู้แล้ว
รู้เลย
หมดแล้ว
เร็วด้วย
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ว่าน่าจะถูก
อ่ะไป
เริ่มง่ายแล้ว
ต่อเลยคุณไอซ์ครับ
โอ้ยตัวยี่แล้วเนี่ย
ไปครับ โอ้โหเฮ้ยถือว่าเหมือน
ใกล้เคียง ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนแนวให้กูด้วย
ดูนะครับ
เหี้ย
นะครับ คนต่อไปนะครับคุณแทนครับ
เอาแนวนอนนะมึงคิดเองนะ
1 2 3ไปครับ
ว่าแนวตั้ง
1 คิดเอาเองเลย
อารามมันไม่ฮา
2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดแล้วครับโอ้ยถือว่าเหมือนดูเหมือนอยู่ทุกคน ถือว่ายังเป็นตัวเดียวกันอยู่ได้คุณตอมคุณดูครับ
รู้โอ้โห
รู้ใช่ไหมตัวอะไร
โอ้ได้เลยครับผม
ทุกคนเก่งคำตอบครับ รอบนี้น่าจะถูกกันหมดเลย มานะครับมาคุณตอบว่าด้วงนะครับ
เฮ้ยแน่นอนกูก็ว่าแบบนั้นแหละ
คำตอบที่แท้จริงคือ เพนกวิน
เดี๋ยว
ครับ
เพนกวินเฮียอย่างกับแมงสาบเวน
เพนกวิน
มันแกไปว่าเป็นแมลงหมดป่ะ
แมลง
แค่แมลงสายพันธุ์ไหนนั่นแหละ
เพนกวินนะทุกคน
เออกูว่าแนวตั้งกูแนวนอนทำไมอ่ะ
ฝากในรอบนี้นี่ดู
ปฏิทู
อุ้ยง่ายๆครับนี้อ่ะคุณตอม
อะไรวะ ครับ
ดูครับ
โอ้
1 2 3
ย
โอ้ยว่าอย่างไว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดูไป
ไอ้แก้วเหมือนทุกคนเลย
1 2 3 ครับผม
ไอตัวแปรเนี่ย ไอตัวแปรเนี่ยไอ้เหี้ยเทิงเนี่ยตัวแปร
ไป
จอมขมังเวท
1 2 3
ทีมเรามีตัวแปร
4 5 6 7 8 9 10หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ไอสัตว์ตากล้องขำ
ถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่ ต้องครับดูครับ
เฮ้ย ได้อยู่เนี่ย
2 3ครับผมคุณเทิงรับไป
มันต้องมีใครเนี่ยไอสองตัวเนี่ย
4
ไอต้องไก่เทิงเนี่ยตัวแปรเนี่ยสองตัวเนี่ย
5 6
ตอบเลยอะ
7 8
ตอบได้เลยเหรอวะ
ตอบได้เลย
9 10
โอ้โห
โอ้โหถือว่ายังใกล้เคียงนะใกล้เคียงไหมใกล้เคียงไปนะครับไปคุณไอ้ครับ
ไอสัตว์มีขำแห้งเลย
คุณดูรูปครับ
สักยันต์
อ๋อเย้
สักยันต์
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เฮ้ย
เฮ้ยต่อ
กูเปลี่ยนอีกแล้วไอ้สัตว์
ไป 1 2
ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่นะ
ไอสัตว์ง่าย
กูไม่รู้จะตอบตัวอะไรอ่ะ
อ่ะมึงตอบเลยนะ
อ้าวมึงตอบมาไอ้ต้องเร็ว
เต่างอย
เต่า
เอา
กิ้งก่า
จิ้งจก จิ้งจกครับแมลงเต่าทองเต่าทองครับรอบนี้นะครับ
โอ้โหมึงว่ามันยากไหม
เนี่ยลายเหมือนเลยนะ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากมึงมาลองคำใบ้คำต่อไปนะครับเป็นสัตว์อะไร10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
มึงตอบ ใช้คำว่าโอ้โหเลยเหรอ มันขำด้วย
เฮ้ยหมดเวลา เอานะ
พร้อม
1 2 3 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
โอ้โหรอบเนี้ยกูเหมือน
ตะกล้องขำแล้วอ่ะ
รอบเนี้ยกูเหมือน เอาดิ
รอบนี้ไม่ใช่กูแล้ว
1
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
2 3
ตัวอะไร รอบนี้ไม่ใช่กู
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
กูว่าตามเขากูก็ไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกัน
3 2 1 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลา
โอ้มีบนโลกด้วยเหรอวะ ตัวอะไรขาลอยกลางอากาศวะ
ยิ้มด้วยนะมียิ้มด้วยนะ
เออยิ้มสู้ไง
กูเห็นแล้วกูท้อเลยเหี้ย
ยังงงอยู่มันมีบนโลกด้วยเหรอวะ
โอ้ย
อ่ะ
กูก็เหมือนเขามากเหมือนกันดูว่าเหมือนเขาไหม
อ่ะ
ไม่เหมือนของกูหนวด
เขียนคำตอบมา
มดแมงสาบ
เห็บเห็บ
เหมือน
แมลงสาบ
เออเห็นไหมว่าอย่างนั้นอ่ะ
เหมือนอะไรมุม เจอตัวยังไอ้สัตว์เจอตัวยังเจอตัวหรือยัง
อ่ะ
นี่ตัวเหี้ยมี10ขาเนี่ย
แปด
แปดไหนล่ะเนี่ย1
มันแมงมุมปะเนี่ย
2 3 4 5 6 7 8 9
ก้าวขาเลยแมงมุมพิการ
นี่ของเราเหมือนเปรียบเนี่ย
มึงว่าตัวไหนใครมันเป็นตัวแปร มึงว่าใครเป็นตัวแปร
ให้เขาคอมเมนต์มาดู
ไอเนี้ยกูคิดว่าเป็นแมลงสาบกูไม่ได้คิดว่าเป็นแมงมุมเลย
นะรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะดาวเป็นโก้ที่สุดยอด หลังจากเป็นกรรมการมาบอกอันนี้ไม่ใช่เรื่องยาก
ใช่พวกนี้ว่าลูกมันไม่เป็น
นะฮะเดี๋ยวจะมาดูกันนะฮะใครเป็นตัวแปรอันนี้คือเรียงลำดับมาแล้วใช่ไหมเนี่ย ว่าใครเป็นคนตอบว่าใครเป็นคนนี่ใช่ไหม
เลี้ยงแล้ว เลี้ยงแล้ว โอ้โห
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
ยี่กูไม่รู้จะวาดสัตว์ตัวยี่นี่ยังไง
1 2 3 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 นี่คือผลงานของเขานะครับเหมือนใช่ไหมเหมือนนะ1 2 3 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
มีตัวแปร
ไอ้เหี้ย โอเค คิดว่ารอบเนี่ย มึงจะเป็นตัวแปรป่ะ
โอ้ยน่าจะแปลมาตั้งแต่หัวแถวแล้วล่ะ
ฮะ
ไม่น่าจะต้องแปลอะไรแล้วแหละ
ไม่ มันมีตัวแปรมันมีตัวแปรมา
ตอบได้เลยไหมไม่ต้องแปลหรอก มันโอ้โหไม่มีรายละเอียดอะไรเลยอะเอ้ยแต่รู้เมื่อกี้เห็น
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
ไอ้ต้อง
อันนี้คือเพิ่มรายละเอียดให้มันดูง่ายสุดใช่ไหม
ใช่
อ่ะให้ดูแล้วทายเลย
โอเค
เป็นไงตอบง่ายขึ้น
อ่ะไปเขียนคำตอบ ไปเขียนคำตอบ ทุกคนเขียนคำตอบครับ
ยอด
บอกแล้วมีตัวแปรพร้อมเปิดกระดานยัง
ไอ้หนูอะไรเยี่ยม
ยังไงก็ใช่ หนูผีไอ้โถมันยี่ห้อ
นะพี่โก้บอกว่าโหอยากจะรู้จริงเลยว่าพี่เทิงเนี่ยแม่งเป็นตัวแปรจริงหรือเปล่าพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วดู
ง่ายง่ายง่าย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เฮ้ยอันนี้ถือว่าได้นะคุณจะเป็นตัวแปรป่ะครับ
มันต้องมีการชำนาญการเรียนรู้มา เดี๋ยวมาดูกัน ไม่อยากพูดเยอะ
มาไม่อยากพูดเยอะ3 2 1 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
แต่กล้องต่ำแล้วว่า
ถือว่าเก่งมากเพื่อน
ใช่ยังไงก็รู้
คิดว่าไอ้เทิงเนี่ยคือตัวแปรปะ
ตัวแปรไงตัวแปร
อ่ะพร้อมแล้ว3 2 1 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0แล้วบอกกล้องนี้
ว่าตามที่เขาว่าเลยเหมือนแน่นอน
คิดว่าใบ้ถูกไหม
ถูก
เราต้องเอาภาพทั้งหมดมารวมอยู่ในสมองเราเราจะตอบได้
ดูเสร็จแล้วหันหลังให้กล้องเลยนะ3
อะไร
2 1เอาวาด
มันมีเหตุผลหลาย
วาด
อย่างอยู่
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
น่าจะตอบได้มันต้องไขปริศนามากกว่า คิดว่าน่าจะใช่
มันมีตัวแปรทุกคนคิดว่ามันเป็นใครที่เป็นตัวแปรเนี่ยรอบสุดท้ายเนี่ย
มันคือตัวอะไร มันมีบนโลกใบนี้ด้วยเหรอวะคิดว่าไม่น่ามีปัญหา
ตอมคือคำตอบของทุกคน
อ่ะเราเขียนเลยใช่ไหม
อ่ะดู แม่งเอ้ยเขียนตอบเลยฮะเขียนตอบให้กล้องเห็นเลย อันนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง พร้อมยัง5 4 3ว่ามีคนผิดแน่2มีตัวแปรแน่1มึงว่าเนี่ยใครเป็นตัวแปร
โอ้
โอ้ย
ย แม่ไม่ตอบสักที
เปิดครับ เฮ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
หยิบ
ไอ้เหี้ยกูก็ไปอย่างนี้ทำไมมึงไปตอบกันวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกปะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเนี่ยถ้ามึงเขียนอย่างเงี้ยแล้วเขียน KFC เนี่ยทุกคนตอบถูก
ไม่ตอบแฮมเบอร์เกอร์หรอกมันเป็นหมด
ใช่
ไม่แล้วมันนี่คืออะไร
อันนี้คือน่องอันนี้คือตีนไก่ค่ะน่องไก่ตีนไก่
ตีนบ้านมึงเป็นอย่างนี้ตีนไก่อ่ะ
เออ
อันนี้ตีนไก่
ตีนไก่
อันนี้ว่าเป็นตัวไก่ก็เขียน KFC ไป
แต่อันนี้ก็คือมีคนรู้เรื่องอ่ะ
อ๋อกูรู้แล้วแสดงว่ามึงอ่านนี่ไงตัว KFC
อ่ะ ใช่ก็เลยนี่ไงมีน่อง
ก็เลยได้น่องกะ
ตีน
ตีนไป
ใช่
KFC มันขายตีนไก่ด้วยเหรอ
KFC ไม่มีตีนไก่นะ
เออแต่นั่นแหละคือไก่ไง
คือว่าหงอนไก่
หงอนไก่
อ๋อไปมองจากตีนเป็นหงอนแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ย
หงอนไก่
แปลจากตีนเป็นหงอน
เออ
แล้วเนี่ย
ฮะเนื้อไก่
อ๋อ
เนื้อบ้านมึงอย่างกับหอยทาก
สะโพกช่วงสะโพกเวลาผ่าแล้วอ่ะ
เออ อืม
สะโพกอร่อย
อ่า
แล้วไอเนี่ย
โอ้ยนี่ชัดเจน
อันนี้ชัดเจนหงอนอย่างเดียวอันนี้ไม่ต้องเป็นส่วนประกอบ
อ่า
อันนี้หงอน
หงอนรู้เลย
อันนี้ปีกใช่ไหม
ใช่
อันนี้ขา
ไม่รู้ว่ามั่วไปก่อนแต่เนี้ยแน่นอนยังอยู่
อันเนี้ยเม็ดข้าวมันกำลังจิกอยู่
ใช่ ใช่กูเลยตอบไก่
อ๋อมึงเลยตอบไก่
นี่ไงก็เนี่ยที่มอง
อ๋อ
เห็นไหม
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
มันเป็นการถอดรหัสแล้ว
อ๋อถึงว่ามึงบอกว่าเป็นการถอดรหัส
ใช่นี่เรารู้แล้วหงอนอันเนี้ยอาจจะเป็นตัวหรือเป็นอะไรก็ได้เราอย่าไปมองมัน
ใช่ เออ
อาจจะขนโดนน้ำประมาณมันห่อแล้วขนโดนน้ำ
ง่ายมากอันเนี้ยคือง่ายมาก
ไอ้เหี้ย
แล้วมอง
เออ
ยังไงนี่เห็นจุดจุดจุดรู้เลยข้าวสาร
เขาเปลือก
เออเขา
เออ
กูรู้
เปลือก
ข้าวเปลือกด้วย
เลยไก่กำลังจิกอยู่พวกกำลังจิกนี่ขามัน
เป็นไง
อ่ะแต่จริงๆเข้าใจผิดนิดเดียวเอง
ว่า
จากตีนเป็นหงอนแต่คือวาดให้มันในนี่ไงเดาไว้สองทางแต่คือในตัวไก่แหละ
อ๋อ
5 คนเนี่ยตัวแปรทั้งหมดเลย นะมีอะไรฝากไหมเธอ
ก็เอางี้นะครับผมใครคิดว่า วาดรูปสวยวาดรูปเหมือนวาดรูปให้คนเข้าใจง่ายนะครับผมทำคลิปมาทำ challenge มาเจอพวกเราได้นะครับผมจบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งที่คลิปนี้ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับไอตัวแปรทั้งหลาย